ชุดอุ้ยพูดแล้วก็ขนลุกชุดที่เข้าไปยึดเอาพื้นที่ของเราคืนมาไม่ให้เขมรปักธงชุดนี้คือทหารฮะและเป็นทหารที่เอาจริงผมไม่ได้นักข่าวสายทหารเราก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อกับชื่อย่อเขาสักเท่าไหร่เขาเรียกกันว่ารอจุดสามหนึ่งรออหรือเรียกกันว่ากรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์เป็นกองกำลังหลักที่เมื่อคืนนี้ไปเอาพื้นที่เรากลับคืนมาและไม่ให้เขมรปักธงคุณผู้ชมลองดูสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทีมงานเปิดภาพขึ้นมาได้แล้วเนี่ยนะฮะมันมีภาพการฝึกก่อนหน้านี้คือหน่วยนี้คุณผู้ชมฮะเป็นหน่วยที่เขาเรียกว่าการเคลื่อนที่เร็ว
ค่ะ
และที่สำคัญเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของกองทัพบกมีการฝึกกองกำลังมาอย่างพร้อมเพรียงจริงๆแล้วเดี๋ยวมันจะมีภาพตัวอย่างการฝึกให้ดูด้วยนี่ฮะ โดย นี่คือภาพฝึกใช่ไหมเป็นตัวอย่างการฝึกและต้องบอกคุณผู้ชมว่าเสียงระเบิด
ใช่ค่ะ
ทีมงานคู่กับเสียงระเบิดเมื่อกี้นี้ ให้ดูสักนิดหนึ่งชุดนี้แหละฮะเป็นชุดที่ เขาเข้าไป ยึดพื้นที่ตรงนี้กลับคืนมา
อืม
และต้องบอกก่อนนะฮะภาพนี้เป็นภาพประกอบที่ก่อนหน้านี้หลายปีแล้วที่ชุดนี้เขาฝึกกองกำลังของเขาชุดที่กำลังจะบอกว่าเสียสละแล้วก็ต้องฝ่าดงระเบิด
ค่ะ
อาวุธสงครามของทางฝั่งเขมรเข้าไปกรมทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์รอจุดสามหนึ่งรออถือเป็นหน่วยกำลังหลักของกองทัพบกในฐานะบทบาทหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วมีความคล่องตัวสูงประจำการก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ที่ลพบุรีถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
และก็ที่สำคัญก็คือนี่คือการเขาเรียกว่าการความเป็นมา
อืม
ของในส่วนรอสามหนึ่งรออจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยก็คือปีหกหนึ่งคุณผู้ชมฮะในปีหกหนึ่งเนี่ย ทีมงานปรับเพจให้ดูหน่อยสิฮะหกหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้รับมอบหมายบทบาทในฐานะหน่วยเฉพาะกิจมหาดเล็กรักษาพระองค์ เก้าศูนย์สี่
อืม
และก็เป็นชุดที่เมื่อคืนนี้ ถ้าพูดกันตามตรงไปยึดเอาปราสาทของเราป้องกันไม่ให้ปราสาทของเราตกไปอยู่ในมือของเขมรจนวันนี้หลายคนเนี่ยได้ทราบเนี่ยนะฮะก็เลยชื่นชมจริงๆมันจะมีภาพบางภาพอีกอันหนึ่งอะทีมงานเป็นภาพนิ่งลองประมวลขึ้นมาให้ดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าทางทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์เนี่ย จริงๆแล้วเมย์
ค่ะ
เขาจะมีคำพูดคำหนึ่งซึ่งน่าสนใจคำพูดที่เขาพูดกันเนี่ยหรือมันเป็นเขาเรียกว่าคำสัตย์เนี่ยนะฮะนั่นก็คือประโยคซึ่งเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู นี่ ยอมตายดีกว่าเป็นทาส
ค่ะ
และนี่คือชุดซึ่งต้องยอมรับว่า
อืม
อยากให้คุณผู้ชมรู้จักเพราะเขาเสียสละในการที่ปกป้องปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมแล้วเมื่อคืนนี้ที่เห็นยิงกัน สนั่นหวั่นไหวเนี่ยนั่นก็คือชุดนี้ที่เข้าไป ไม่ให้เขมรเข้ามาล่วงล้ำอธิปไตยของเราได้เป็นหน่วยที่ต้องบอกว่าเคลื่อนที่เร็วมีความคล่องตัวสูงปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และความมั่นคงของประเทศชาติพี่น้องประชาชนนี่แหละครับ คือบางทีเราเห็นข่าว
อืม
เราไม่รู้ว่าเบื้องหลังที่เขาเสียสละชีวิตเสียสละกำลัง
ค่ะ
ก็คือพวกเขาเราควรรู้จักเขาและควรขอบคุณพวกเขาด้วยเพราะเรานั่งจัดรายการพูดกันตามตรง
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
เราไม่ได้ไปลำบากเหมือนเขา
ค่ะ
ท่านนั่งดูท่านห่วงแต่เขาน่ะคือคนลำบากขอบคุณนะครับขอบคุณแทนคนไทยทุกคนด้วย